สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่หนึ่ง วันนี้นะครับผมพบกับพัตเตอร์นะครับผมแล้วก็พี่ตองหนึ่งที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองนะครับกฤษดาคุดคาวันนี้นะพัตเตอร์กับพี่หนึ่งเนี่ยมีรถดีๆมานำเสนอแน่นอนนะครับผม
คันนี้นะครับกับราคาปี 14
719,000 บาทเท่านั้นครับผม
นะครับ 719,000 บาทกับเครื่อง
ครับผม 3,000 นะครับ Isuzu Mu-X นะปี
นะ
2014 นะครับเครื่อง 3,000 ตัวเนด้วย
คุ้ม คันนี้แต่งมารอบคัน
ถูกต้องครับเป็นตัวเนนะครับผมตัวนี้
อ่ะพัตเตอร์ไลท์เลย
อ่ะเดี๋ยว
บอกเลยช่วงหน้า
มาดูข้างหน้ากันก่อนนะตัว 14สำหรับตัว Mu-X เนี่ยคันนี้มันชุดแต่งรอบคันซึ่งที่มันต่างจากตัวธรรมดาเพราะว่าตรงนี้มันจะมีจมูกนะเครื่อง 3,000 ดีเซลมันจะมีจมูกตรงนี้นะทำให้ดูแบบดุดันนะครับผมดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูเท่มากขึ้นนะกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับนี่มาดูไฟหน้านะครับผมดีไซน์ของตัวSUV อย่างตัว Mu-X เองนะครับผมเขาตรงเนี้ยเห็นไหมเขาจะเป็นไฟ LED แล้ว เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมไฟจะเป็นแนวแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม
ตัวนี้เขาแต่งมาเองไหม
มาเองนะครับไม่ใช่ตัวนี้มันมาจากศูนย์นะ
โอ้ยมาจากศูนย์เลย
มาจากศูนย์ใช่เวลาออกมันจะมีตัวนี้มาอยู่แล้ว
โอ้โห ผมว่าทำไมไฟไม่มีรอยแกะ
ใช่มันมาจากศูนย์
แสดงเพิ่งมาจากศูนย์
นะครับ
นะครับแล้วก็ได้วงแหวน
ถูกต้องนะ
โปรเจคเตอร์
ใช่แล้วนะครับผม
โอ้โหสวยงามสวยงาม
Daylight Timing มีนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นเลยนะมีไฟ Daylight ส่วนด้านล่างนะครับผมไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นไฟเป็นหลอด
ถูกต้อง
ธรรมดานะครับผมก็คือจริงๆอ่ะเป็นไฟตัดหมอกธรรมดานะครับผมแต่ว่า
ไฟตัดหมอกแล้วกัน ไม่แต่ว่ามันมี2ตัวนะ
มันมีตรงนี้เสริมออกมาไง
<laughs> แล้วก็ตัวนี้สเกิร์ตนะครับเป็นชุดแต่งนะครับคุณน้องบัตเตอร์
ครับผม
สิ่งที่อยากให้น้องบัตเตอร์แนะนำลูกค้าที่น่ารักอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
คันนี้ได้อะไรอีก
เป็นยางกับแม็กครับผมพี่หนึ่ง
ยางแม็กอะเห็นแล้วว่าสวยแน่นอนแต่ยางนี่ยางยี่ห้ออะไร
ยางโยโกฮาม่านะ
โยโกฮาม่านะครับถือว่าเป็นยางเกรดเนื้อดีเลย
ถูกต้อง โอ้โห
นะ
ผมมองว่าเนี่ยยางรุ่นเนี้ยที่มันมากับตัวไปทางรถที่มันมีน้ำหนักแบบเนี้ยน้ำหนักหนักๆหน่อย ตัวเนี้ยยางตัวเนี้ยมันนิ่มมากเลยนะรุ่นเนี้ยพี่หนึ่ง
ใช่ใช่ครับยางนี้เป็นยางปี 19 ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา
ใช่ <laughs> คือยางมันใหม่มากนะลูกค้า
นะยางปี
นะครับ
19 นะครับแล้วล้อแม็กนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีการเบียดกับฟุตบาท
ถูกต้องนะครับผม
นะครับสีนี่เนียนกิ๊บไม่มีคำว่าไปทำมาใหม่
อือฮึ
คุณน้องพัตเตอร์
ครับ
บันไดนี้มันเหยียบได้หรือเปล่า
เหยียบได้นะคือด้วย
เปิดเหยียบให้พี่ดูหน่อย
เดี๋ยวเหยียบให้ดู ผมว่า
นะครับ
ถ้าเป็นผมเหยียบมันดูไม่อลังการไงผมว่าพี่หนึ่งขึ้นมาเหยียบดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมันรองรับน้ำหนักคนได้นะครับ
ได้ นะ
เห็นกางเกงผมสีแดงไม่ต้องตกใจนะไม่ได้ไปตรุษจีนนะฮะ ก็ให้ดูกันว่ามันรองรับน้ำหนักได้จริงๆนะครับผม
นะมันไม่ใช่ชุดแต่งสวยๆนะนี่มันคือ่ใช้งานได้จริงมือจับเป็นโครเมียมนะครับข้างหลังนะครับจะมีปีกขึ้นมา
ใช อือฮึ
นะครับปกติจะไม่มีตัวนี้
ไม่มี
นะครับมันจะมีแค่ตัวข้างบน
ตัวนี้นี่พี่หนึ่ง
แต่ตัวนี้จะไม่มี
รู้ไหมว่าตัวนี้ออกห้าง1.2 ล้านเลยนะ
ใช่
ออกห้างอยู่1.2 ล้านปลายๆถูกต้องครับเพราะว่า
ก็คือมันน้องจากท็อปสุดอ่ะ น้องจากท็อปสุดก็คือน้องจากตัวขับ 4 นะ
ขับสี่ใช่เนาะเป็นรองจากขับสี่เท่านั้นเองนะครับ
เป็นชุดแต่งตรงรุ่นนะครับ MU-X นะครับ
ใช่แล้วนะ
แล้วก็ช่วงล่างนี่นิ่มนะ
ใช่
อ่ะ เปิดข้างหลังดีกว่า นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับกดนะครับแล้วก็เด้งนะครับข้างหลังนะครับอ่ะเบาะแถวที่3พับไว้นะครับ
ใช่ เนี่ย ข้อดีของการพับเบาะแบบนี้นะครับผมอย่างแรกเลยเราเก็บ
พับได้นอนเลยเรียบ
คือมันจุสัมภาระได้เยอะนะแบบเนี้ยมันจุสัมภาระได้เยอะแล้วก็เรายังมีช่องเก็บของแบบ
<laughs>
แนวแบบกระจุกกระจิกนะเราสามารถเก็บของตรงนี้ได้
หลายคนบอกว่ามันเก็บอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะน้องพัตเตอร์มันเขาเรียกว่าอเนกประสงค์
ถูกต้องอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเดินทางไกลๆต่างจังหวัด
อ่ะฮะ
นะอยากจะปู เบาะที่นอนเล็กๆยาวๆเลย
ครับผม ได้เหมือนกัน
ปูได้เลยนะ
นี่นะครับประตูด้านในเสริมคานเหล็กทั้ง4 บาน
โอ้โห
นะครับประตูด้านเนี่ยทุกบานนะครับเสริมบานเหล็กทั้ง4บาน
4 บานนะครับเพื่อนะครับความปลอดภัย
ใช่ ใช่เป็นระบบความปลอดภัยของเขาคันนี้นะครับผมเสริมคานเหล็กทั้ง4ด้านคอนโซลของ
นะครับ
Isuzu นะครับก็จะไม่ได้ต่างกันกับ ตัวกระบะมากสักเท่าไหร่แต่ว่านะครับคันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือ ลายไม้ที่เสริมเข้ามาในตัวนี้ก็คือนะครับผมลายไม้
ออกละ
นะครับผมลายไม้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เนเห็นไหมที่บอกว่ามันมีเน
Navigator
ใช่
นะครับตัวนั้นก็ช่องเก็บของจิปาถะนะครับเล็กๆน้อยๆสิ่งที่อยากจะบอกนะครับรถบางรุ่นนะมันไม่มีที่ช่องแอร์นะครับที่ใส่น้ำดื่มแต่ตัวนี้ดึงมาแล้วใส่ขวดน้ำดื่มกาแฟแอร์เย็นฉ่ำ
อันนี้ใส่แก้วได้นะครับ ใช่ นี่ แอร์เย็นจริงๆแอร์เย็นเลยแหละ
นะครับ เพราะว่ามันรักษาความเย็นของที่เราดื่มได้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีช่องวางแก้ว
ใช่ช่องบานแก้วจะมี2ฝั่งนะระบบเสียงนะจุดเด่นของเขาอีกเรื่องหนึ่งเลยกับที่ได้เปรียบ SUV รุ่นอื่นๆนะครับผมระบบเสียงของเขาเนี่ยเป็น Dolby Digital นะครับผมก็เป็นระบบเสียงเขาเรียกว่าระบบเสียง surround นะครับรอบคันและที่สำคัญนะตัวเนี้ยอย่างบางรุ่นรุ่นใหม่ๆมันเสียบเมมไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง คุณน้องพัตเตอร์
แต่ตัวเนี้ยเสียบเมมเสียบ USB ก็ได้
ใช่แล้วแอร์นะครับเป็นแอร์3ตอนนะ เป็นแอร์3ตอนแอร์ลาวนะครับ
แอร์ลาวแอร์ลาว มีแอร์ลาวคือจะมีแอร์ทุกๆที่นั่ง
ใช่
ลองสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมทุกที่นั่งเขาจะมีแอร์เลย
เนี่ย เหมือนรถทัวร์ครับ
นะครับ
ลงที่หัวนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็มีตัวเกี่ยวนะครับเกี่ยวของบ่งบอกนะครับ4กิโล
ใช่
นะรับน้ำหนักได้4กิโลแต่จริงๆแล้ว5กิโลก็ไม่หักหรอกแต่ด้วยถ้าเกิดว่าความจริงแล้วมันบังคับไปประมาณ4กิโล
รับน้ำหนักได้4 กิโล อ่าฮะ
มากกว่านี้ก็หักนะครับ
มาดูด้านหน้านะ Isuzu Mu-X นะครับผมปี 2014 เครื่อง 3,000 ตัวเนนะครับตัวท็อปนะแต่เป็นตัวขับ 2 นะราคาอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์
ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับ 14,000 กว่าบาทไม่เกิน
ใช่
15,000 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ5ปีนะครับอยากให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับผมบอกได้เลยนะครับเห็นคลิปวิดีโอนี้หรือใน
อ่าฮะ
YouTube
ครับผม
ท่านต้องรีบติดต่อมา
ใช่แล้ว
ถ้าท่านไม่รีบติดต่อมาอาจจะเสียดายรถสภาพเดิมๆสีไม่เคยเก็บ
ครับผม
เครื่องเดิมทุกอย่างเดิม
ขอบคุณที่ดูพัตเตอร์กับพี่หนึ่งจนจบนะครับผมวันนี้พัตเตอร์และพี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ